อยากเป็นสมาชิกสหกรณ์ต้องมีคุณสมบัติยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คุณสมบัติของสมาชิกสหกรณ์ตามข้อบังคับของสหกรณ์ข้อที่ สามสิบเอ็ด ระบุเอาไว้ว่า ผู้ที่จะเป็นสมาชิกสหกรณ์นั้น ข้อหนึ่งเลย ต้องเป็นผู้ที่เห็นชอบในวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ ข้อที่สอง ต้องเป็นบุคคลธรรมดา และก็บรรลุนิติภาวะ ข้อที่สาม ต้องเป็นผู้ที่มีทะเบียนบ้านในอำเภอหาดใหญ่ หรือทำงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ทำ เอ็ม โอ ยู ไว้กับสหกรณ์ สามารถหักเงินได้รายเดือนมาซื้อหุ้นและชำระหนี้กับสหกรณ์ได้ ข้อที่สี่ เป็นผู้ที่มีความประพฤติและนิสัยดีงามค่ะ ข้อที่ห้า ไม่เป็นสมาชิกในสหกรณ์ออมทรัพย์อื่นที่มีวัตถุประสงค์ในการกู้ และข้อสุดท้ายนะคะ เป็นบุตรบิดามารดาหรือคู่สมรสของสมาชิก สามารถสมัครเป็นสมาชิกสมทบได้ค่ะ